อ่ะแต่ว่าเราไปดูณเดชน์ดีกว่า มายังอ่ะณเดชน์มาเต็มๆเลยนะคะณเดชน์เนี่ยเขาก็เนี่ยแหละเรื่องญาญ่าแบบเอ้ยญาญ่าขึ้นชีวิตเป็นไงณเดชน์โอ้ณเดชน์หล่อผอมเท่
เออจริงๆควร
ผม
คือควรผอมนานแล้วป่ะพี่คือนางทิ้งตัวให้อ้วนประมาณเป็นปีป่ะคะ
เลอค่า ไม่หรอกคือช่วงนั้นนะก็คือคนที่ฟิตหุ่นเนี่ยมันจะมีช่วงแรกที่บวมน้ำค่ะบวมน้ำหมายถึงว่าแบบกินเข้าไปแล้วมันจะตัวบวมสักพักแล้วก็น้ำมันออกจากตัวค่ะแต่น้ำอะไรไม่รู้นะเฮ้ยน้ำอะไรออกจากตัวณเดชน์วะ
อ๋อ ค่ะ อือหือ น้ำเหงื่อค่ะเหงื่อเหงื่อ
เวลาปีนเขาใช่ไหม่
ใช
โอ้ย
แต่จริงๆนะถ้าสือว่า
อิจฉายาย่าโอ๊ยไม่ไหว
เลือกให้แบบว่าณเดชน์วิ่งมาเหนื่อยๆเหม็นเปรี้ยวก็ก็ก็ทนสู้อยู่ตรงนั้นนะ
แต่จริง โอ้ยเขาเล่าหลังไมค์แล้วกันมีนะไปญี่ปุ่นกับนางอ๋อ
เออ อ๋อเซตนั้นไงนี่อิจฉาตากล้องไม่หยุดเลยนะ
เซตในตำนานอ่ะ
หมากปริญกับณเดชน์คูกิมิยะไง
เออแต่บอสบอสบอส
เออโทรถามเลยนะว่าเป็นไงบ้างเธอ
ออนเซนออนเซนคือออนเซนเนี่ยเขาแบ่งชายกับหญิงเออแล้วนางก็ไปตอนดึกๆปรากฏว่า ตากล้องดูหมดเลยแล้วตากล้องเมาหนักมาก
ใช่แล้วเขา แล้วตากล้องเขาบอกด้วยนะพี่
เชื่อฮะ
ว่าใครอลังใครไม่อลัง
ใช่แล้วเชื่อไหมว่าตากล้องเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้หมากณเดชน์ทุกคนเจอหน้าตากล้องอีบอสเอ้ยคุณบอสเนี่ยทุกคนแบบอ้าวจำได้หมดเห็นเออ
อ้าว เห็นของกันแล้วนี่
ไม่เพราะอีบอสเนี่ยเมามากกระโดดลงอ่างขาหัก ขาเป๋เดินไปขึ้นเขาอะไรไม่รู้วุ่นวาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไปดูณเดชน์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เมาอะไรวะ
ก็ยังยังอุปการะอยู่นะครับผมรวมถึงน้องๆเอ่ออีกอีกสองคนด้วยแต่ก็จริงๆแล้วเราเราเราก็พิจารณาตามตามตามเหตุปัจจัยไปมากกว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้อุปการะแบบว่าทุกๆคนเลยอันนี้เราก็ต้องมีความเชื่อมั่นเชื่อใจด้วยแล้วก็พื้นฐานต่างๆด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆส่วนมากที่ที่ผมช่วยเหลือก็ต้องมาจาก คนที่รู้จักด้วยกันที่แนะนำกันมาเราก็ต้องมาดูประวัติต้องอะไรคือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องดูพวกนี้อยู่แล้วนะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะแบบว่าเออ การดูแลเด็กจะได้แบบว่าดีไปเลยไม่ใช่แบบว่าเออมาเลี้ยงเลี้ยงดูแล้วก็แล้วก็เลี้ยงดูไม่ดี ทิ้งอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นคือคือเราก็ทำจนจนเขาโตจนเขาจบมหาลัยอย่างเงี้ยทุกวันนี้น้องๆที่สองคนที่จบมหาลัยไปคนนึงมีครอบครัวแล้วอีกคนนึงก็ยังยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็ยังติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แบบขาด
แล้วน้องที่เขาเรียนเสริมสวยตอนนี้เขาเรียนเป็นยังไงบ้างคะใกล้จบหรือยัง
เอ่อจริงๆแล้วตัวตัวเอ่อน้องคนนั้นอยู่ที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 ่อุดรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอุดรใช่ใช่ก็ก็จริงๆก็ติดติดก็คุยกับคุณคุณแม่กับเพื่อนแม่ที่เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่ หลังจาก
เราดูแลขนาดไหนยังไงบ้าง
ดูแลขนาดไหนยังไงบ้างเหรอครับผมอันนี้เราก็ดูแลเอ่อเราต้องพิจารณาจากว่าฐานครอบครัวนะครับผมอะไรที่ขาด อะไรที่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 เกินในในส่วนของครอบครัวหรือว่าสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่เขาเจอมาหรืออะไรต่างๆนานาหรือว่าอะไรเงี้ยเออเราเราก็ต้องมาพิจารณาว่าเราช่วยเหลือในด้านแบบไหนก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยกันนะครับผมก็เหมือนกับแม่สอนลูกอะไรประมาณนี้แหละใช่
คือเรายังส่งเงินให้ทุกเดือนอยู่ใช่ไหมคะ
ส่งนะครับส่งนะครับใช่ครับ
หลังจากนี้เราจะมีการ
ตอนนี้เราดูแลไปกี่คนแล้วครับ
จริงๆทั้งหมดนี้ประมาณ สาม สามถึงสี่คนนะแต่ว่าเดี๋ยวล่าสุดวันที่สิบเอ็ดสิงหานี้ก็จะมี เรียกว่างานพระป่าวันแม่นะฮะเทิดพระเกียรติวันแม่แห่งชาติก็จะจัดขึ้นที่โรงเรียนนครขอนแก่นก็จะมีทุนการศึกษาให้น้องๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะแบบช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นการทุนการศึกษากระจายกระจายซะมากด้วยอะไรเงี้ย
แต่แบบไม่ได้แบบดูแลเป็นรายบุคคลนะ
ดูแลรายบุคคลตอนนี้ยังยังยังไม่มียังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากครับผม
อย่างน้องคนนี้เราก็ส่งไปได้ไกลแล้วตอนนี้เราจะมี plan รับเพิ่มอีกไหมคะ
แฟนรับเพิ่มไหมอันนี้อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันบอกไม่ได้แล้วก็ต้องต้องถือว่าเป็นตามโอกาสมากกว่า อ่า ตามนั้นนะครับผม
เราซื้อให้เพราะอะไรยัง
ครับผม กินได้ครับมีซาซิมิซูชิมีหมดครับผม
คือไงฮะเราซื้อให้ยังไงฮะถึงไม่ถึงซื้อให้
ก็เห็นว่ามันน่ารักดีน่ารักดีใช่ใช่แล้วน้องแบบบางทีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเผลอๆอาจจะแบบเดินทางไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเออเผื่อแบบติดรถติดอะไรไปด้วยได้อะไรเงี้ยเออ
ติดตัวตลอดเวลา
อ๋อไม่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 ครับไม่ครับก็แค่แบบเอ่อซื้อไว้ให้อะไรเงี้ยเออเรื่องในโอกาสแบบเอออยากอยากให้อะไรเงี้ยอยากให้
โอกาสอยากจะให้
โอกาสอยากจะให้ใช่
ปลื้มไหมคะญาญ่านอนกอดด้วยเลย
อ๋อน้องวางโซฟานี่ครับ
เขาว่ายังไงบ้างคะตอนให้
ก็ก็ตกใจครับผมว่าให้อะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ก็คงคงชอบนะครับ
เป็นเหมือนแทนตัวเองหรือเปล่าเป็นปลา
เอ่อไม่ไม่ไม่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เราชอบกินปลาเหมือนกัน
ไม่ใช่ ไม่ได้เขินเลย
เราซื้ออะไรอย่างนี้ให้น้องเขาบ่อยไหมคะ
เอ่อก็ไม่ค่อยนะครับอาจจะเป็นตามงานวันเกิดเอยหรือว่าปีใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
แต่เหมือนคนนี้ถูกใจมากเพราะว่าใช้บ่อยมาก
เออจริงเหรอฮะ เห็น <laughs> เออไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผมนั่นนั่นก็อยู่ตรงโซฟาอะไรเงี้ยมันมันเห็นในอินสตาแกรมเพื่อนเขาก็ไปกันใช่ไหมเออเพื่อนก็แบบว่าใช้ใช้ก็แชร์ดี
น้องกลัว